ปลูกมันนาจั่งใดให้เขียว ให้ทรงพุ่ม ให้ทนแล้ง ให้งามในลักษณะแบบนี้ ผมเชื่อเลยว่าพี่น้องหลายๆท่านนี่ก็อยากรู้ อยากรู้ อยากได้ต้นมันสำปะหลังงามในลักษณะแบบนี้แม่นบ่ครับพี่น้อง ขอคนละหนึ่งไลค์ครับ คนละหนึ่งไลค์ คนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมนะครับ การปลูกมันสำปะหลังเนี่ย เนี่ยเห็นบ่ เขียว ทน ทนแล้ง งาม ต้นอวบ ตาถี่ เนี่ย มันสองเดือน เนี่ย งามทุกต้น เห็นบ่พี่น้อง ลักษณะแบบนี้ เนี่ย ขั้นตอนการปลูก เขาต้องปลูกแบบใด เขาต้องดูแลแบบใด ปลูกเดือนใด นะ ผมจะมาบอกทุกพี่น้องว่าการปลูกมันสำปะหลังนี่ เนี่ย เขาต้องดูเบิ่งความชื้นในดินก่อน ความชื้นในดินของเขานี่ มันเพียงพอที่จะปลูกมันสำปะหลังบ่ เนี่ย ถ้าความชื้นในดินของเขานี่เพียงพอจะปลูกมันสำปะหลังนี่ เขาสามารถปลูกได้ ปลูกหลังนาได้ เนี่ย หนึ่ง การยกร่องครับ ยกร่องตีดินพรวนดิน ไถด้วยผานสาม ตีดินดินด้วยผานพรวน แล้วก็ยกร่อง รองพื้นด้วยสูตรสิบห้า ก็คือแตกรากออกมาได้กินปุ๋ยสูตรสิบห้าไปเลย ต้นก็สิได้อวบลักษณะแบบนี้ เนี่ย ใบก็สิได้ใหญ่ลักษณะแบบนี้ หลังจากที่เรารองพื้นแล้ว เราปักท่อนพันธุ์มันสำปะหลังปลูกเรียบร้อย มันแตกใบขึ้นมา เราฉีดฮอร์โมนครับ ฮอร์โมน ยี่ห้อใดก็ได้ แล้วแต่พี่น้อง หรือพี่น้องที่ใช้ยี่ห้อเดียวกันกับผมก็ได้ ผมใช้ของล้นไล่กับบูมเก้าเก้าครับฉีดเนี่ย บูมเก้าเก้าผสมล้นไล่ฉีด ล้นไล่สิบห้ามื้อฉีดทีนึง เพื่อหยัง เพื่อจะเฮ็ดให้มันสำปะหลังเฮานี่ทนแล้ง บูมเก้าเก้าเพื่อหยัง เพื่อเร่งการเจริญเติบโต เฮ็ดให้มันสำปะหลังเฮานี่ใหญ่ แตกรากได้ดี ทรงพุ่มได้ดีครับ เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง งามบ่ หลังจากนั้นผมใส่สูตรใดทีนี่ อายุสองเดือน ผมมาใส่สูตร ยี่สิบยี่สิบ สูตรเสมอ ฉีดทุกๆเจ็ดวัน เป็นยังไงครับที่นี่ มันเข้าสองเดือนกว่า งามบ่ แหล่ปื้อๆ เนี่ย จะประมาณนี้แหละ ปุ๋ยผม บ่มีอย่างหลายครับ ฉีดไปเรื่อยๆ ต้องขยัน ถ้าสิคิดที่ปลูกมัน ต้องขยัน ผมจะบอกว่าต้องขยัน แล้วก็ขยันหยัง ขยันฉีดปุ๋ยทางใบครับ ปุ๋ยทางใบต้องฉีดทุกๆ เจ็ดถึงสิบวัน ถ้าพี่น้องขี้คร้านแล้ว บ่ต้องเฮ็ดดีกว่าครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ถ้าพี่น้องสนใจในเรื่องใด หรือสอบถามในเรื่องใด ข้องใจในเรื่องใดครับ คอมเมนต์ได้ครับ ผมตอบให้ทุกๆคอมเมนต์ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ